นี่วันนี้จะเพิ่งว่างนะครับพ่อโอเพิ่งว่างมาหาน้องเมษานะครับเดี๋ยวจะพาไปเดินเล่นไปหาปู่ข้างนู้นดอกไม้สวยจังเลยใครปลูกดอกไม้นี่
แม่จ๋า
อ๋อแม่จ๋าปลูกเหรอ
แม่จะบุ
อันนี้สีอะไรดอกสีอะไร สีเหลือง
ที่หลวง
ดอกสีเหลืองจ้า ดอกสีเหลืองจ้านี่สวยสวยดอกอย่าเด็ดนะอย่าเด็ดนะเอาไว้ไหว้พระสาธุ นี่ เอารถมารถมา
อีวงบีอีวงบี
<laughs> ผมบีบโอ้ยรถไม่ไปไม่ออกไปรถ ไม่ออก
อีวงอีวง
ป้า อันนี้ในซอย บ้านหนองปลาไหลนะครับ
ยาย
ว้ายหมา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  หมาหมาหมา
หมา
หมาหมาหมา
หมา หมา
ไปนะไปนะไปนะ
หมา หมา ไอ้บุ้มเ
<laughs> ไม่ไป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 
ไปหาปู่แล้ว
<laughs> ไปหาปู่แล้วไปดูไปหาปู่ ปู่รดน้ำต้นไม้
ไหน
รดน้ำต้นไม้
ปู่ชอบมันน่ะ
นี่นะครับพามาหาปู่พามาหาปู่หวัง
พี่ พอดี
ที่ไหนที่ไหน
ลูกเกี่ยวกิ้ว
โอ้นกกิ่วกิ้วนก โอ้ยนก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 
น้อย
นกน้อย พูดเก่งแล้วนี่เมษาพูดเก่งแล้ว มาหาปู่ ปู่รดน้ำดอกไม้อยู่ ว้ายเจ็บ <laughs> รถ ไม่วิ่งลูกไม่วิ่งไม่วิ่งระวังรถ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 มารถมา รถมารถมาเอาดูตรงนี้ สวยจังเลยดอกไม้สวยจังเลย
เจ้านี่ก็ได้หดเต๋อ
มันห้อนหลาย นี่นะครับ คุณปู่ตะวังเพิ่นปลูกดอกไม้อยู่หน้าบ้านนะครับ นี่บรรยากาศดี อ่ะดูตรงนี้พอละอ่ะเดินกลับเดินกลับ เดินกลับเดินกลับ
แม่ปู
มีดอกไม้มีพริกมีเขือ
โอ้มีพริกมีมะเขือด้วยมีพริกมีมะเขือ นี่
มีของกินดอกง่ายด้วย นี่ก็ออกดอก
<laughs> เขินเขินเขิน
เป็นพระโอมาเลยดีใจ
เขินเขินไม่ได้มาหานานแล้วพ่อก็คิดถึง โอ้คิดถึงลูก โอ้ยรถมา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 ถ่ายรูปก่อนจ้า บ๊ายบายบ๊ายบาย อยู่ที่ทุ่งนาบ้านหนองปลาไหลนะครับเราจะลัดออกไปทางบ้านจอมนานะครับพี่น้อง นี่บ้านก็ขยายออกมานี่แล้วเพราะกำลังขุดเสาจะสร้างบ้านนะครับ นี่บางแปลงก็ทำนาปรังนะครับตอนนี้ บางแปลงก็ไม่ได้ทำนา โอ้เหมือนนี้จะปลูกข้าวโพดนี่น่าจะเป็นต้นข้าวโพด ตรงนี้ก็ข้าวออกรวงแล้วนะครับข้าวออกรวงแล้ว โอ้นี่ข้าวออกรวงแล้วนะครับ เขาก็ทำเอาเชือกมาขึง ไล่กาไล่นกเนาะนี่ นี่ โอ้แถวนี้ได้เกี่ยวข้าวแล้ว เกี่ยวข้าวแล้ว แถวนี้เกี่ยวข้าวแล้ว ครับ แถวนี้เป็นเกี่ยวข้าวแล้วเด้อน้ำปังเลยนะครับได้เกี่ยวแล้วนะครับ ทางพุ่นกับพึ่งต้นกล้ากำลังเขียวนะครับ นี่เห็ด เฮ็ดนาบ่ทะบอนบ่พร้อมกัน นี่ก็จะตรงไป เส้นถนนเส้นนี้จะทะลุออกป่าช้าบ้านจอมนางนะครับ แล้วก็ไป โรงเรียนชุมพลพลพิสัยนะครับนี่ทะลุออกไปได้ นี่ครับคนมาสร้างบ้านมาแล้วมาอยู่นี่กันแล้ว ออกมาอยู่ข้างนอกกันเยอะเลย ตรงไปด้านนู้นก็สำนักสงฆ์บ้านโนนแหล่งควายนะครับ ตรงไปพุ่นเนาะแต่ว่าเราจะทะลุออกมานี่นะครับ แล้วตรงนี้จะเป็นหนองจอมนางนะครับหนองน้ำธรรมชาติเนาะหนองบ้านจอมนางนะครับนี่ เดี๋ยวพาขี่รอบหนองบ้านจอมนางก่อนนะครับนี่ หนองบ้านจอมนางนะครับ น้ำหลายตลอดปีนะครับหนองนี่อุดมสมบูรณ์นะครับแต่บ้านแถวนี้ก็ได้ใช้ประโยชน์เนาะเอาไปเฮ็ดนาเฮ็ดสวนนะครับ นี่นะครับก็มีบ้านมาปลูกตรงนี้ โอ้ผมสูบน้ำมาไถมาอีกเดี๋ยวจะเฮ็ดนาต่ออีกเนาะนี่นะครับ หนองบ้านจอมนางนะครับ โอ้ตอนนี้เพิ่นเผาฟืน เผาฟืนเผาฟืน เผาฟืนเผาถ่านนะครับนี่ ไม่จะต้นใหญ่ๆ แวบ <laughs> อ่า เตาเผาเตาเผา ทางนี้ก็น้ำอุดมสมบูรณ์นะครับมันก็เฮ็ดนาเนาะ ถ้ามีน้ำก็ได้เฮ็ดนานะครับนี่ ทางนี้ก็ หนองน้ำบ้านจอมนางนะครับหนองบ้านจอมนาง เดี๋ยวฟังเสียงกบเสียงเขียดเนาะ อุ้ย <laughs> สบายดีครับพ่อแม่พี่น้องไทยพลพิสัยบ้านเฮาครับอยู่ที่เถียงนาของพี่หมานะพี่เทพพ่อน้องเมษานะครับพี่น้องเถียงนาเพิ่นนี่ไฮเทคเลย มีเครื่องเสียงฟังด้วยนะครับนี่ เถียงก็เป็นเถียงโครงเหล็กเด้อพี่น้องนี่นะครับแต่ว่าพื้นไม้นั่งสบายๆเนาะนี่นะครับมันจับอีปูพี่น้องเพราะว่าเฮ็ดนาปังเนาะแล้วก็มีน้ำแถวนี้มีปูปูตัวใหญ่มากเลย ปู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  ได้ให้ปนปูกินมาสั่น ตัวใหญ่ๆนี่ทั้งปูทั้งหอย ปูนาตัวดำๆกล้ามโตๆ สุดยอดสุดยอดนะครับสุดยอด แล้วก็จะมีเลี้ยงเป็ดด้วยนะจ๊ะนี่นะครับ นี่ทางนี้ก็ออกรวงสีทองสวยงามแล้วถ้าเข่าล่มเนี่ยมันล้มเนาะ เป็ดน้อยนะครับเป็ดน้อยนี่เลี้ยงเป็ดเลี้ยงเป็ด โอ้ หน่อไม้ก็ใหญ่เร็วแล้วล่ะเพราะว่ามันขึ้นมันได้ขี่เป็ดตรงนี้ จ้าเอ๋จ้าเอ๋ ไม่ต้องหลบเลยไม่ต้องหลบเลย มาเยี่ยมมาเยี่ยมมาเยี่ยม มาคุยกันมาคุยกัน มาคุยกันเลยมาคุยกันเลย <laughs> มาคุยกันเลยมาคุยกันเลย มาคุยกันเลยนะนี่นะครับนี่การเลี้ยงเป็ด บรรยากาศก็ อยู่ที่ทุ่งนา หลังป่าช้าบ้านเวิร์นเอ้ยบ้านเวิร์นแต่บ้านจอมนางนะครับพี่น้องโอ้เบอร์อากาศมันร้อน <laughs> เพิ่งได้ออกจากบ้านนะครับเพราะว่ามันร้อนมากเลยเราแดดร่มๆไม่ค่อยออกมาเนาะคอคือแห้งไปเบิดนี่อากาศมันร้อนหลายนะครับ ก็ทำนาด้วยแล้วก็เลี้ยงเป็ดด้วยเนาะนะครับนี่ มีหลายไซส์อันนี้เป็ดน้อย เอาเดี๋ยวพาลงทงไปเบิ่ง นี่ พาลงทงไปทางพ้นนะครับเดี๋ยวนะ มีสะพานน้อย นี่โอ้น้ำมันไหลแถวนี้มีสระน้ำมันกระสูบมาใส่นานะครับ นี่เถียงนาเถียงนานี่เถียงนาไฮเทคเด้ เป็นโครงเหล็กนะจ๊ะเถียงนาเป็นโครงเหล็กนะมีเครื่องเสียงพร้อมนะครับ สบายดีครับพ่อแม่พี่น้องไทยพลพิสัยบ้านเฮาครับอยู่ที่ทุ่งนาของพี่เทพนะครับพ่อน้องเมษานะครับพี่น้องนี่ อายเทพท่าร่าสายส้นนะครับ แต่ว่าทางนี้เพิ่นมีน้ำดีนะครับช่วงนี้ก็ฝนตกบ้างนะครับอ้าว นาอุ้มน้ำดีนะครับนี่ชุ่มฉ่ำชุ่มชื้นนะครับ ข้าวงามงามพี่น้องนาปรังนะเนี่ย นาปรังนาปรี นาปีแล้วก็ต้องนาปรังต่อเสียงกบเสียงเขียดแอบแอบอยู่นะครับนี่ บรรยากาศยามแลงนะจ๊ะที่ทุ่งนา ข้างป่าช้าบ้านจอมนางนะครับพี่น้องพลพิสัยบ้านเฮ้านะครับ นี่ ฟังเสียงกบเสียงเขียดก็ชื่นใจนะครับหลายคนคือทอดบ้านนะครับโอ้ทางนี้ก็เป็นดอกผักบุ้งสวยๆนี่ มีบอกหอยน้ำเด้อมาเก็บบอกหอย โอ้มันค่ำแน่แล้วมันก็ดอกไม้หบหมดแล้วนะครับตอนเช้าๆแดดออกนี่ก็จะบานสวยนะครับเดี๋ยวมื้อหน้าจะมาถ่ายตอนเช้าๆแน่ นี่นะครับนี่ สวยงามสวยงามตามธรรมชาตินะครับนี่ ดอกบุ้งแซมแซมน้ำ เราเฮ็ดเป็น บันไดคือเป็นเขื่อนกั้นเล็กๆนะครับให้น้ำล้นแล้วค่อยๆไหลมานะครับนี่ น้ำก็จะไหลไหลไหลไปทางโน้นเป็นคลองนะครับคลองน้อยๆนี่ทางน้ำออกน้ำเข้า ภูมิปัญญาชาวบ้านนะครับนี่ทำ โอ้ทางเดิน คันนามีแต่ดอก นี่ดอกผักบุ้งนะครับ ดอกผักบุ้งยาวไปหมดเลย สวยมากเลย เลยเก็บภาพบรรยากาศยามแลงมาฝากนะครับ พี่น้องพระอาทิตย์ตกดินแล้วนะครับจากนั้นก็มืดละ ที่ทุ่งนา ข้างป่าช้าบ้านเวิร์นนะครับ ของไอเทพ่อน้องเมษานะครับ นี่เอาสบายดีครับเพื่อนพี่น้องไทยบ้านพิสัยบ้านเฮาครับเพื่อนเฮ็ดอีหยังเนาะนะ ตามมาดูแม่น้องเมษานะฮะดาวเพื่อนเฮ็ดอีหยัง <laughs> เฮ็ดอีหยังเนาะจ้า ไล่นกไล่นก โอ้เฮาคือเดินมาไล่นกผู้เดียว
มันถอกก้อนหมูจ้ะ
เอาเมื่อกี้คุยกันพี่น้อง เพิ่นเฮ็ดนะปังก่อนหมู่แล้ววันนี้เฮ็ดก่อนหมู่ปุ๊บนี่เข่ามันจะตั้งท้องมันออกรวงก่อนหมู่แล้วกากับนกเนี่ยมันจะมารุมกินของเฮาผู้เดียวเพราะว่าแปลงอื่นนี่เพิ่นยังบ่ได้เป็น
บ่ตั้งท้อง
ยังบ่ได้ตั้งท้องอ๋อบัดนี้เฮาน่ะเป็นเม็ดก่อนหมู่
แม่นจ้ะ
อ๋อเราก็เลยปวดหัวอยู่ผู้เดียวบัดนี้ออกมาตั้งแต่จากโมงเบิดมื้อนี่นึง
จ้ะ ออกมาแต่ตอนเช้า6 โมงเช้าจนฮอด6 โมงแลง
จนฮอด6 โมงแลงโอ้จนฮอดค่ำ
เปลี่ยนกันกับไอ้หมานจ้ะ
อ๋อเปลี่ยนกัน
ไอ้หมานที่มาก่อนตอนเช้าแล้วให้ดาวเฮ็ดกับข้าวอิหยังมากับมา
ไอ้หมานี่หาเรื่องให้เมียวุ่นวายทั้งวันเลย วันนี้ก็เลยเอาเมษาไปฝากไว้กับยายนะครับ
จ้า
นี่อ๋อเพิ่นจะเป็นนี่ เอาภูมิปัญญาชาวบ้าน
ดึงแล้วอันนี้ขาดเวลาจะต้องเฮ็ดใหม่
เออต้องเห็นมาอีกกระดึงอยู่แบบนี้แหละเออ
จ้ามันลุก ดึงอยู่เบิดเรื่องที่ว่าจ้าเลย
กระดึงเบิดมือเอาไล่นกไล่นกอ๋อเอานกมันจะมาช่วงไหนอะดาว
อะไร จะมาตอน6 โมงเช้า6 โมงเช้าไปฮอด2 โมง3 โมงเช้า
อ๋อตอนเช้า
แล้วมันก็จะ คันแดดร้อนๆจังซี่มันก็โดนๆมันก็สิลงเทื่อนึง
ๆอ๋อโดนๆจะลงเทื่อนึง
วันนี้มันจะมาอีกเทื่อนึงประมาณบ่าย 3ฮอด6 โมงแลงจ้า
อ๋อช่วงเย็นๆหน่อยอ๋อเขาก็เลือกเวลา
จ้าแล้วเมื่อยเลย จ้าเพราะว่ามันแดดร้อนเลยจ้า
มันแดดฮ้อนแน่เขาก็ได้เฝ้าโอ้ได้เฝ้าอยู่นี่กินข้าวแล้วบ่ล่ะ
กำลังกินแล้วเมื่อกี้นี่แหละ
อ๋อก็เลย ได้มาเฝ้าในเฮาเพิ่นก็มีเปล มีสาดมีเครื่องครัวมาไว้เรียบร้อยนะครับเพราะว่าได้อยู่นี่เบิดมื้อ ได้มานอนเฝ้า
จ้า
เฝ้า เฝ้าเฝ้าเฝ้าเข่าเนาะพี่น้องป้าก็จนกว่า ก็ได้เฝ้าทุกมื้อจนกว่าจะเกี่ยวพวกวันนี้นะ
จ้า
ตายละอ๋อเขาถึงบอกว่าให้บ้านถึงบอกว่าอย่ามาเฮ็ดก่อนหมู่ถ้าเฮ็ดก่อนหมู่นี่เข่าเขาตั้งท้องก่อนมันออกเม็ดก่อนนี่นกมันจะมาลุมของเขาผู้เดียวถ้าเกิดว่ามันตั้งท้องน้ำกันเบิดเนี่ยมันก็กระจายไปเรื่อยนะครับพี่น้องอ๋ออันนี้ก็เป็นคำผู้เฒ่าคนว่าเนี่ยอย่าไปเก่ง เอออ๋อนี่นะครับอ่ะอันนี้จะเป็นทุ่งนาหลังบิ๊กซีนะคะทุ่งนาของพี่เทพนะของพ่อน้องเมษานะครับ ก็เลยมาเมืองเนาะอาดาวเพิ่น <laughs> ก็เลยได้มาเฝ้าเป็นภารกิจสำคัญนะครับ เออบ่สั้นนกลงเหมือนเขากับบ่ได้เข้า อืม ป้าแบบนี้อีกจากเดือนละนี่นะเขาจะได้เกี่ยว
ประมาณสิ้นเดือนนี้
สิ้นเดือนนี้แล้วอ๋อเอาอดเอาอดเอาแป๊บเดียวประมาณอีก2 อาทิตย์กว่าเนาะ
จ้า
สิ้นเดือนนี้ได้เกี่ยวแล้วนะครับเอาอันนี้เป็นข้าวเหนียวข้าวเจ้าแต่นี่
ข้าวเหนียวจ้า
ข้าวเหนียวเนาะอ๋อจะได้กินข้าวเหนียวน้ำเพลิน
อ่า
นี่นะครับเอาธรรมชาติบ้านเฮาป้าเพิ่นขึงมา ขึงยาวไปพูดเลย โอ้ต้นมันบ่สูงเนาะแล้วแต่พันธุ์ข้าว
จะเตี้ยจ้า
อ๋อข้าวนาปังจะเตี้ยอืม
ไม่สูงเหมือนนาปี
อ๋ออ๋อข้าวนาปีเออเพราะข้าวนาปีจะสูงอุ้ย เออเออเอออันนี้จะเตี้ยแน่อ๋อนะครับอ่ะนี่ก็เป็นวิถีไทยบ้านเฮาเนาะนะครับอยู่ในเมืองนี่แหละแล้วก็ นี่ตรงนี้ก็เป็นหลังบิ๊กซีนะครับพี่น้องไม่ได้ไกลเลยนะครับก็ยัง ที่บางที่เพิ่นก็เฮ็ดนาอยู่แล้วก็บ้านหลายๆหลังก็เริ่มมาถมที่มาสร้างบ้านอยู่นะครับนี่เพิ่นก็มาสมนี่เพิ่นก็ต้องถมขึ้นสูงๆเนาะ
จ้า
เพราะว่าเพื่
เพื่อน้ำมา
อหน้ามานะครับเพื่อหน้ามาเพิ่นก็ถมสูงแนวน่ะถุงสูงจาก ทุ่งนาตั้งหลายนะครับพี่น้องอันนี้วิธีใช้บ้านเฮานะครับ <laughs> เอาก็ได้สั้นจังซี่เบิดมือ เออเอา ให้กำลังใจอาดาวสู้ๆ <laughs>